อ่ะ เรียบร้อย
คืออะไร
ไปผัดมาเรียบร้อย
อ๋อ กินข้าวต้มมื้อเที่ยง
จะมัวแต่เก็บผักถ่ายวิดีโออยู่นั่นแหละกว่าจะได้ผัด
อ่า ว่าจะ
เที่ยงพอดี
อืมเดี๋ยวจะตลกไม่กินข้าวต้มตอนเที่ยงข้าวต้มจริงๆนะ อืม ผัดผัก ผัดผักที่เก็บเมื่อเช้านี่แหละ แล้วก็ มีไข่เจียวแบบฟูๆอ่ะ ทุกอย่าง ข้าวต้มต้มเอง อืม
ไข่เจียว
ไข่เจียว
อันนี้ผัก
อันนี้
กะ กะไอ้พริกแก่ๆ กลิ่นฉุนมากนะพริกแก่ๆ
อืมกลิ่นผักไอ้นี่ใบตั้งใบใบใบไอ้ที่หนูบอกเนี่ย นี่ตำลึง
อืม จานเบลเลอร์ผัดมาเหลือแค่นี้
ใช่
ดูไม่ออกเลยผัดผักอะไรอยู่ตรงไหน
ผัดผักรวมมิตร มีอะไรผัก ที่เป็นแบบก็ใส่ไปหมดแล้ว
อืม
ลืมเก็บผักบุ้งมามีผักบุ้งจริงๆก็มีผักบุ้งด้วยนะผักบุ้งจีนอ่ะ
นี่ โหนี่นี่ไอ้
แต่ก็ลืม
ตัวแสบฉุนเมื่อกี้เนี่ยไอ้พริกแก่ๆเนี่ย
<laughs>
อุ้ยหล่น พริกแก่ๆฉุนมาก
หล่นแล้วก็เก็บมากินอีก
กินแก่นี่กันอืมจะได้
พริกปลูกกับมือ ห้ามทิ้งเผ็ดแค่ไหนก็ต้องกิน <laughs> เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ขับรถ เลาะเลาะ เลาะไปที่แบบมีน้ำ
อืม
ได้ไหม
อืม
อือนี่ได้ไหมไปไหม
ไปก็ได้ที่มีน้ำใช่ไหม
น้ำเล่นนะไม่ใช่น้ำกินน้ำเหลืองน้ำในขวด ใช่ป่ะ
เดี๋ยวก้านอะไรวะเนี่ย ก้านพริกเนี่ย
อ้าวพริกมีเม็ดก็ต้องใส่มีก้านดิ
โอ้โหพริกเผ็ดมึง
พี่ พริกพริกก็ต้องเผ็ดดิ
อืม ฉุนฉุนพริกกันนะ
อืม แต่นัวดีนะ
อืม
เข้มข้น
อืมผัดอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าจะถ้าเรากินกับข้าวต้มมันมันต้องออกรสชาติเข้มข้นหน่อยเค็มหน่อย
อืม
เค็มเปรี้ยวหวานออกนำมา
อืม มันไม่เค็มเผ็ดนะ
ใช่ แล้วก็เอาใส่หวานนิดนึง ใส่แล้วออก จะออกเปรี้ยวไอ้ยออก ออกออกเค็ม
อืม
เพราะว่าเรากินกับข้าวต้มไง
อืม
พี่ยกถ้วยแล้วแหละโบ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 กินไข่หมดแล้ว
อืม
ก็ มาต่อจากเมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าเก็บผักไว้ ที่ ลงคลิปไป อันนี้ก็คือได้มาเป็น ผัดผักรวมมิตรทุกอย่างที่เราปลูกเอง
บอก
อ่าแล้วก็มาเจียวไข่อีกสักอีกสามใบ แล้วก็ต้มข้าวต้ม ก็กลายมาเป็นมื้อกลางวันของวันที่สิบห้า มื้อเช้าไม่ได้กินละกินมื้อกลางวันมื้อมื้อเดียว เนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ แค่มาบอกให้รู้ว่า ทุกอย่าง ยกเว้นไข่
อืม
กับข้าวนอกนั้นพวกผักอะไรก็คือทำเองปลูกเองกับข้าวก็ทำเอง
มีไข่ที่ซื้อเนาะ
มีไข่ซื้อข้าวก็ต้องซื้อ
อืม
แต่นอกนั้นก็คือเอามาทำเป็นกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือพวกผักอะไรก็ปลูกเอง
ไม่ต้องไปตลาดเนาะ
ประหยัดนะมื้อเนี้ย
อืม
มื้อนี้ประหยัดแต่ว่าที่สองวันผ่านมาตาหนุ่มใช้สลุยมา
อืม หมดวันนี้เลยต้องกินข้าวต้ม
<laughs> วันนี้เลยต้องกลับมากินผักตัวเอง
อืมเที่ยวให้สนุก แล้วอะไรนะ อะไรวะนึกไม่ออก
<laughs> โอเคเนาะอันนี้ก็จะไม่ไม่อะไรมากก็แค่
อืม
แค่กินข้าวมื้อเที่ยง ก็สรุปก็คือดีต่อใจ
อืมดีต่อใจ
อืมดีต่อใจ
ก็เสียแล้วเอาเงินประกันสังคมแค่นี้คงอยู่ได้เนาะ
เธอใช้น้อยๆแล้วกัน
อืม
สองคนหมื่นกว่าบาทเอง
อืม
ได้ไหม
ได้ ซื้อข้าวสาร กะปิน้ำปลาให้ครบ
ซื้ออะไรที่เป็นหลักๆไว้ก่อน
อืม
เธอต้องลดบุหรี่
ใช่
ใช่พูดอะไรเนี่ยรับทราบหมดแหละแต่ไม่เคยปฏิบัติตามสักที
เดี๋ยวมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ห้าสิบห้าแล้วนะค่อยเป็นค่อย มันไม่ไหวแล้วมั้ง โอเคคลิป
พูดตั้งแต่เพลงอยู่ปสาม
คลิป คลิปเอาเป็นว่าคลิปนี้จบแค่นี้เนาะเดี๋ยวกินข้าวให้อิ่มต่อเดี๋ยวต้องไปเอามาอีกคนละถ้วย
อืม หมดละแป๊บเดียวได้น้อย
หมดแล้วหนึ่งถ้วย เนาะ โอเค
ได้น้อยหรือจานมันเล็กกันไม่รู้
ไม่ไม่หรอกค่ะ งั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้บ๊ายบาย สงสัยต้องลุกไปปิดเองแล้วไม่ไม่ไม่มือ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 
อืม
มือมันไม่
เนาะ
<laughs> นี่โอเคเอาแล้วแต่เอาที่สะดวก
เอาไม่ใส่แว่นเหรอ
เออพี่ไม่ใส่
อ๋อเออเฮ้ยเดี๋ยวลืมไป
อะไร
หายปวดหัวแล้วใช่ไหม
เอา
หายปวดหัวแล้วใช่ไหม
เอาพี่ พี่กดแล้ว
อืม
เอา
ลืมทักลืมทัก หายปวดหัวแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
อืม
ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็นั่งอาบน้ำอาบท่าก็หายปวดหัวแล้วดิ
โอ้โหนี่เกลี้ยงจาน อ่ะนี่เหลืออีกหน่อยเอาครับ
เบื้องหลังความอร่อยไงเนี่ยน้ำ
อืม
แต่ไม่ใช่ไปกินที่ร้านค้านะคะอืม
อืม แม่ค้าบอกว่าคุณทำอร่อยมาก
อืม อ๋อนึกออกแล้วใส่เต้าเจี้ยวด้วย
อืม
เนี่ยหนูใส่ด้วย
เหรอ
ใช่ทุกครั้งหนูไม่เคยใส่
อ๋อ
แล้วก็ ปกติใส่แบบค่อนข้างมือหนักอะใส่เครื่องปรุงอะมันก็เลยออกเค็มไปมั่งอะไรเงี้ยอันนี้จะใส่แค่เบาๆมือมามันก็เลยกลายเป็นผสมผสาน
อืม อืม
balance เป็นอร่อย
ไม่ได้แล้วนะเราเกษียณแล้วอะเงินไม่ค่อยมีอย่าใส่มือหนักมาก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปซื้อเครื่องปรุงอีกอยู่ไม่ถึงเดือน
หนูจะเป็นคนทำกับข้าวแล้ว หนักเครื่องปรุงไง
อืม
ไม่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 ประหยัดเครื่องปรุงมันก็กลายเป็นรสชาติเข้มข้น
น่าอร่อยเลยนะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงเครื่อง
อืม
เออ เกลี้ยงทุกอย่าง
เที่ยง
ทุกอย่างเกลี้ยง
โอเคได้เวลาล้างจาน อ่ะ มื้อเย็นนี้
อะไร
ไม่มีอะไรกิน
โอเคบ๊ายบาย
<laughs> หมดละบ๊ายบาย